แรกมาอายุห้าสิบห้าก็ก็ออกจากโรงงานมานี่ทำไม่ไหวทีนี้ก็มาทำเป็นรปภก็ประกันสังคมสามสามต่อนะคะทีนี้ตอนนี้ตาก็อายุหกสิบเจ็ดแล้วค่ะแต่ทำงานอยู่คือยายอยากทราบว่าไอ้ประกันสังคมเนี่ยเขาก็หักเดือนละห้าร้อยสามสิบเอ็ดบาททุกเดือนน่ะมันคือเขาบอกหกสิบปีแล้วมันใช้ไม่ได้ประกันสังคมหลังจากนั้นแต่เขาก็ยังหักอยู่มันมันเรื่องมันเป็นยังไงอยากทราบอ่ะ
มันก็ยังใช้ได้เพราะเรายังทำงานและยังมียังยังส่งประกันสังคมอยู่ใช้ยังได้สิทธิ์ทุกอย่างทุกประการใช่เพราะเรา
อ๋อ อืม อ๋อ อ๋อแล้วแล้วคือประโยชน์ที่เราจะได้รับตอนที่เราเลิกทำงานแล้วจะได้อะไรหรือเปล่าคะ
จะได้บำนาญครับถ้าส่งครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนจะได้บำนาญก้อนใหญ่เลย
อ๋อ
อืม
อ่าเพราะเราส่งเยอะนี่
อืม
ใช
หกสิบเจ็ดแล้วยัง
่
อืม
ทำส่งประกันสังคมอยู่
ใช่ค่ะ
บำนาญเราก็จะได้เดือนหนึ่งประมาณ
ค่ะ
ห้าพัน หกพัน ไปประมาณนี้แล้วแต่ว่าเราส่งมากส่งน้อย
อืม
อืม
แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราส่งไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนับรวมกันมาแล้วทั้งหมดไม่ร้อยครบแปดสิบเดือนนะไม่ครบนะ
อืมค่ะ
ก็จะได้บำเหน็จก้อนเดียวรับไปเลยก้อนหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อ๋อตอนนี้คือทำจากรปภมาก็สิบปีสิบเอ็ดปีนี่แล้วค่ะ
ก็ส่งต่อก็นับต่อไปครับเขาก็จะคิดเงินให้ต่อไปครับจะได้ต่อเมื่อเราออกจากงานแล้วได้รับบำนาญรับตลอดชีวิตเลยทีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะเออทีนี้ยายอยากจะทราบถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้อันนี้ไม่ไม่แล้วค่ะคือหลานหลานไอไปไปสมัครทำไอ้เกี่ยวกับพวกไอ้อะไรเขาเรียกอะไรนะยางรัดผมนะคะที่ในยูยูทูบใช่ไหม
อืม ครับ ครับ
ในในอะไรนั่นแหละทีนี้เราสมัครไปเขาก็บอกไม่มีค่าอะไรไม่มีประกันสังคมไอ้ไม่มีค่าประกันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ย
ถูกหลอกแล้วถูกหลอกแล้วถูกหลอกถูกหลอกแล้วมั้งไป
ทีนี้เขาเขาจะส่งมาให้ภายในสามวันเจ็ดวันทีนี้ก็เราก็รออยู่ทีนี้เขาขอหมายเลขบัญชีเราไป
ไปดู ถูกหลอกแล้วถูกหลอกแล้ว คุณป้าป้าฟังป้าฟัง
ทีนี้หลานเรา
ป้าตัญญา
จ้ะ
ป้าได้ยินไหมคะ
ป้าตัญญาฟังหยุดฟังเลยหยุดเลยครับหยุดเลย
อืม
จ้ะ
ถูกหลอกแล้วครับ
ค่ะ
เหรอ
ให้ตังโอนตังไปเขาหรือยัง
ไม่ไม่ไม่ได้โอนค่ะอันนี้ไม่ได้โอนแต่เขาเขาบอกว่าทำงานก่อนงานมาส่งเขาก็จะโอนมาให้ทำงานคือหลานก็
ส่งส่งเลขที่บัญชี ส่ง ส่งเลขที่บัญชี อ่าฟัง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 
พิมพ์ทำไปอะไรไม่รู้ก็โอนมายี่สิบบาทแล้วก็หายเลย
ป้า ป้าฟังก่อนนะ
อ่าฟังครับฟังกรุณาฟังนะอย่าพูดสวนมาฟังอย่างเดียวครับแล้วอย่าส่งเลขที่ส่งเลขที่บัญชีธนาคารไปให้เขายัง
จ้า จ้าจ้า จ้า ใส่ไปแล้วค่ะ
ไปรีบอายัดบัญชีปิดบัญชีซะก่อนวันนี้เลยเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปใช้เป็นบัญชีม้า
ค่ะ อ๋อ
ด่วนเลยด่วนเลยบอกหลานเลยไปอายัดเลยไปติดต่อออนไลน์ไม่ได้หรอกครับมันหลอกลวง
อ๋อ
ไปที่ปิดอายัดบัญชีม้านี้ด่วนเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะถูกถุมว่าเขามิจฉาชีพเอาบัญชีนี้ไปรับโอนเงินจากใครขึ้นมาปั๊บผู้เสียหายก็จะฟ้องดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงเดี๋ยวจะติดคุกเอา
อ๋อค่ะ
รีบไปเลยครับรีบไปยกเลิกบัญชีปิดบัญชีนี้เลย
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วเราต้องแจ้งความไหมคะต้องแจ้งความไหม
นะอย่าไป จะแจ้งความไหมก็ไปแจ้งบันเป็นหลักฐานบันทึกประจำวันไว้ก่อนได้ความเสียหายยังไม่เกิดเกิดขึ้นมาไหลปั๊บเนี่ยจะได้ไปพิสูจน์กันเผื่อเขาเอาไปหลอกคนอื่นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะอย่าช้าวันนี้เลยต้องทำภายในวันนี้ไปปิดบัญชีนี้เลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นอนไม่หลับ